มาดูบ่าวโทนพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซีแฟนคลับนะครับเอฟ
ตามบ่าวโทน
ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องหญิงครับ
บ่าวโทนโอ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 น
พบพอกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทน
เพื่อ
ทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ
อะไรอะไรครับ
มาเร็วมาเร็ว
นี่บริการอะไรว่าอ้าวสวัสดีครับผม
แน่ โอ้ยผมตกใจเหมือน
โอ้ย
ผมยังสั่นบ่เซาอยู่นี่
เป็นอย่างสีเลขบ่
บ่เหลว
เนี่ย
คนแบบนี้ล่ะมามื้อเช้านี่
ห้วย มันไม่ค่อยมาก่อยผมมา
มาฮอด สวัสดีครับพ่อเอกเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นทักลุงเดีย
อ้าว โอ้พี่มีพ่อเอก
สวัสดีครับ
อ้าว
พ่อเอกไม่ได้ไปครับผม
เพิ่นเป็นเพิ่นว่าเพิ่นเป็นเอฟ
อ้าวพ่อเอกไม่ได้ไป มีพ่อเอก
ซี เด้ เพิ่นว่าเพิ่นเป็นเอฟ
อ้าว
ซี น้องหญิง
อ้าว
แต่ว่ามาฮอด พ่อเอกใช่ไหมครับพุ่นน่ะ
โอ้ยบาปแล้วนี่ครับโอ้ปับปับปับ
บัดนี้ก็เลยว่า
พ่อใหญ่จะเห็นยังคือหลาย
เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง
เดี๋ยว เอาเอาเอา
ฟังก่อนสิเว้าให้ฟัง
เอาว่ามา
บัดนี้เพิ่นก็ว่า ผมเป็น เอฟ ซี เด้
อือ
เออทางนี้ก็คิดว่าเออสงสัยสิมาเล่นมาเยี่ยมมายาม
เพิ่นมาท่านพ่อเอกวะ
มาบ่ทัน
เอาไม่ทัน ยังใครเลยเดี๋ยวใครไม่คอยอยู่แล้วอาจจะทักคำว่านี่บาโทนก็ได้
พอดี <laughs> พอดีว่า ผมสิไปอุบลพุ่นน่ะ
ไปอุบล อือ
ขอนำค่าน้ำมันรถเนี่ยจักสองสามร้อย
บาโทนชื่อบ่ให้เรา
ผมก็เลยว่าเราเป็น เอฟ ซี ถ้าแม่น เราเป็น เอฟ ซี ตัวจริงนี่ก็เป็นตาซอยอยู่ไหน
อือฮะ
ก็เลยว่าถาม
อือฮึ
มาแต่ไสล่ะครับนี่ล่ะอยู่แถวนี้ล่ะพุ่นน่ะ
แล้วนี่
<laughs> ว่าแต่ว่าอยู่แถวนี้เนี่ยน้ำมันรถบ่มีอยู่แถวนี้ก็คือบ่ไปขอไอ้ญาติพี่น้องอยู่บ้านเพราะว่าเพิ่นสิไปหับเมียอยู่บน
อืม อ๋อ
ก็เลยว่าเพิ่นเป็น เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งประจำพุ่นนะ
อือฮึ
ก็เลยว่า อยู่นี่นี่ฮู้จักไผพอคนบ่
บอกแล้วเมียรู้จักดีอยู่
บ่บ่ ผมก็บ่ฮู้จักแล้ว
อ้าว
มีมีแต่เมียผมเบิ่งพุ่นน่ะเอ้า <laughs> คือว่าเป็น
อ้าว
เอฟ ซี บาด
ท่านหัวก่อนพี่น้องมาตอนนี้ท่านหัวก่อนเลยครับ
พอดีว่า เมียให้ไปหับเมียโอนเงินเข้ามาแล้วผมกดบ่ได้พุ่นน่ะ
เนี่ย กดบ่ได้
เออนี่นี่บัตรผมผมกดบ่ได้พุ่นน่ะ
อืม อืม
ก็เลยว่า ไปธนาคารครับ
ในธนาคาร
ไปให้ธนาคารเขาเห็นโอ้มันเป็นบัตรเมียพุ่นน่ะ
เอา
เอา <laughs> เอาไปเอามาก็เลยถามว่า บ้านอยู่ไสล่ะ
อืม
อยู่แถวนี้
ครับเดี๋ยวอันนี้
อยู่บ้านพายุพุ่นน่ะ
บ้านพายุ
เพราะแต่ว่าอยู่บ้านพายุเอาก็อยู่ใกล้ๆนึงตัวหกกิโลนึงก็แล่นกลับไปให้ขอญาติพี่น้องก็ได้ตัวสองสามร้อย
เจ้าคือบอกว่าอยู่บ้านพายุอยู่ใกล้ๆกับศรีรัตน์
อยู่สองสามร้อย
อ่ะ อยู่ใกล้ๆกับไผ่บึง
ก็เลยว่าบัดเพิ่นว่า โอ้ยผม ก็บ่ได้อยู่บ้านพายุได้ผมมาเซาไอ้ห้องขายของพุ่นน่ะ
เอา เอา
เอ้าพ่อค้าบ่มีเงินพ่อบาทบัด
<laughs>
แต่ขับรถนะ
ขับรถ
ขับรถยนต์มาได้
ขับรถยนต์มาอย่างดี
เออ
โอ้มีคนแปลกๆหลายเนาะช่วงนี้เนาะ
ผมว่าสิขี่จักรยานออกไปซื้อน้ำมันรถให้เราอยู่ดอก
บ่
แต่ว่าถ้าแม่นเข้ามาปุ๊บอู้ผมเดือดร้อนแฮงครับบ่าวโทนซอยผมเนี่ย
บ่าวโทนบ่าวเดี๋ยวหันว่า
มาฮอดเห็น ฮู้จักบ่าวโทนเลยนี่
แทงเขาว่าเออบ่าวโทนรูปหล่อจังสี่จังสี่แล้วเนาะ
โอ้ยขอสามร้อยผมสิห้าร้อยพุ่นแล้ว
มาเดี๋ยวค่อยทีมซ้อมมึงอะคำนี้กันนะครับพี่น้องขนาดเดี๋ยวคำนี้เด้อ ขอบขอบคุณเพื่อนพี่น้องที่ตามช่องศรีสะเกษสั่งมาเดี๋ยวเนาะบ่าวโทน เดี๋ยวเอ้ยบ่าวโทนรูปหล่อครับ
โอ้ย
ขอสามร้อยหน่อยพอดีจะว่า จะเติมน้ำมันไปทำงาน
จะนำไปไหน
เติมน้ำมันไปทำงานน้ำมันหมด
ทำงานที่ไหนนี่ที่ทำงานอยู่นี่จะเติมไปไหน
ไปที่อื่นๆด้วย
ไหนลูกน้องไปไหน
ยายจะปีหลบเข้าไปอยู่ในฉาบอยู่ในหลังคาอันนี้มันไม่มีหลังคา
นั่นไง นั่นไง
อืมเนี่ยบ่าวโทนรูปหล่อครับขอสามร้อย
แล้วแล้วลูกพี่ ลูกพี่มาทำไมลูกน้องไม่มาเนี่ย
มาหาบ่าวโทนครับผมผมมีน้ำมันไปทำงานสามร้อย
ผมตกใจหมดเลยเหลือบไปเห็นเมื่อกี้เนี่ยผมตกใจผมเกือบแหลนแล้ว
ทำไม
ผมเกือบแหลนแล้วผมยังใจสั่นเมื่อเช้าไม่หายเลย
อ๋อนึกว่าเขามาอีก
นึกว่าเขามาอีก
เขาหน้าตาขึ้นข่อยสบ
หน้าแดงยังสิล่ะนี่
บ่หน้าแดงหน้าแดงนี่หน้าดำ
หน้าแดง
หน้าแดงนี่หน้าดำ
เออหน้าแดงมาหาของเงินไปเติมน้ำมัน
แดงอยู่ อันนี้หน้าแดงนี่หน้าดำ
ผมก็เริ่มผมว่าสิถามอยู่หรอกว่าเติมน้ำมันรถหรือเติมน้ำมันคนครับว่าสิถามอยู่หรอก <laughs>
ปาด
หน้าแดงมาเลยเด้
หน้าแดงมาเลย
หน้าแดงอองตองเลย
หน้าแดงนี่คือเมาหรือว่า
บ่เพิ่นตากแดด
อ๋อตากแดด
เบิ่งแดดแห้งเพิ่นว่าอีหยังนี่เบิ่งแดด
อ๋อแดดแดดแห้งแบบนี้เลยคุณว่าไอ้ควันโดนแตงคือคุณ
เออ แม่น เพิ่นตากแดดมาเพิ่นก็เลยหน้าแดง <laughs> หนึ่งวันพันเหตุการณ์
อันนั้นคือ
อันนี้คือพ่อเอก
เออ อันนี้คือแม่หน่อยที่กันนะ
นิดหน่อย
ยังดีค่ะเป็นข่อยอยู่ข่อยเป็นบ่าวโทษเท่ๆ
เออ ดีนะ
เอฟ ซี ตัวจริง
เออ
เออแต่เป็น เอฟ ซี ตัวจริงแบบเดือดร้อนอีหลีนี่เฮาเบิ่งลักษณะท่าทางแล้วจากการพิจารณา ตกผลึกลงมาแล้วว่าเดือดร้อนจริงๆเนี่ยเฮาสามารถซอยเหลือได้เฮาก็ซอยได้แต่ถ้ามาแบบลักษณะแบบนี้
แบบไหน แบบไหน ทำให้เขาสามร้อยห้าร้อยมันวะ
แม่น
ถ้ามาขอสามร้อยแล้วโอ้ย
โอ้ยถ้าบอกโทนสุดหล่อก็ห้าร้อยเลยนะ
ไล่เหตุ
ก็นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่บ่าวโทนสุดรอ
ร้อยเป็นห้าร้อย
โอ้ยผมเบิ่ง
สามร้อยนี่ครับสามร้อยสามร้อย
ผมเบิ่ง ผมเบิ่งคลิปมื้อเช้าน้องออกเดินทางแล้วแต่ว่าผมก็ฮู้อยู่ว่าน้องเดินทางผมก็เบิ่งคลิปบ่าวโทนมื้อเช้าถ่ายหมาบักโดอยู่จังซั่นจังซี่ไล่มาเหมิดโอ้ยพอดีว่า
อ้าว เออ
นี่นี่นี่ผมสิไปนี่นี่
นี่ตัวเพิ่นบอกว่าไอ้ท่องพูนอยู่ใส่เพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกว่าจังซี่
ขี่รถมาฮอดหม้องนี้ปึ๊บย่างหัวพอดีเฮ็ดจังได๋ล่ะบ่าวโทนจังซี่โอ้ยซอยเหลือใดก็ซอยกันไปเออ
ยังหัว อ๋อ ระดับบ่าวโทนแล้วช่วยได้อยู่แล้ว
แต่ว่ามา
ใจถึงพึ่งได้แม่นบ่
ตากแดดมาหน้าแดงๆหาเงินเติมน้ำมันรถไปหับเมีย
เจ้ากับลุงเดียแม่นบ่ แม่นบ่
ฮะ
ฮะ
สิไปหับเมียจังได ไก่เมียมาหับแล้วเนาะ
กับเมียบ่มีรถเมียขับรถไม่เป็น
ไก่เมียโอนเงินมาต
ก็โอนเงินเข้าบัญชีเมียแล้วไง
ี เมียโอนเงินเข้าบัญชีเมียเมียสิไปไอ้ผัวสิกดได้บ่
กับบ่ฮู้แล้วก็ถึงมาหาบ่าวโทนนี้
เราว่าเราบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์โทรศัพท์เรามันเป็นรุ่นสามสามหนึ่งศูนย์แล้ววะ
ทำมาศูนย์
<laughs> บ่มีบ่มีเฟซบ่มี ไลน์ บ่มีหยังเบิ่งแล้ววะ
เอ้าแกเล่าแกว่าเบิ่งมึงหนึ่งแล้วเราเบิ่ง
แต่ว่าเรามาบ้านลุงหญิงถือเสยเลย
เออเราเก่งเนาะ
เราถามผู้ใดมา
แล้วก็แต่ จี พี เอส บ้านเหรอเนาะ
นี่ถ้าแม่นถ้าแม่นให้ไปนี่มื้อหน้ามาอีกได้นี่ คนแบบนี้นี่ให้ไปมื้อหน้ามาอีกเด้ เอ้หนึ่งวันพันเหตุการณ์บ่ได้ถ่ายคลิปตอนนั้นไว้นะก็เลยว่ามาถ่าย
เจ้าคือประทายไป
พอดีพ่อใหญ่สร้างยางมากก็เลยคิดพ้อพอดีก็เลยโอ้ถ่ายก่อนคนคือกัน
นั่น โอ้ยพี่น้องเลยเออ เงินกับบ่ให้ข้าวเบิ่ง
คนคือกันมาแล้ว
ลุงเดียเงินกับบ่ให้สามร้อยกับบ่ให้ห้าร้อยกับบ่ให้เขาอุตส่าห์ว่ารูปรอรูปรอก็ยังบ่ให้ขึ้นเบิ่ง
คนคือกันมาแล้วก็ นี่ถ้า ถ้าแม่นบักนายยางมาเบิ่งนึงนี่คิดบ่พ้อเด้คิดบ่พ้อพ่อใหญ่นั่นเด้
นายมาพ่อเขาไปหาหมอพ่อเขาป่วย
แต่พอดีพ่อใหญ่สร้างยางมาก็เลยคิดพ้อพ่อใหญ่นั่นพอดีพอคนคือคือกันคล้ายๆกันนะ
เจ้าคือจะมาส่องกระจกเบิ่งก่อน
หน้าหน้าแดงคือกัน
เจ้าชู้สั่งกระจกเบิ่งก่อนว่าคือเจ้าบ่
นี่ถ้าแม่นพ่อเอกไปเอาไอ้คลิปในกล้องวงจรปิดไปนี่นี่เอาอีกละเนาะ เอฟ ซี ก็จะว่าหนึ่งวันพันเหตุการณ์
เราเราเรามีคลิปอยู่เด้อในกล้องวงจรปิด
มีแล้วก็มายื่นเว้าอยู่นี่เนาะผมก็นั่งแพ็กเสืออยู่แล้วก็มานั่งเว้าเว้าเป็นยื่นเว้าอยู่
โอ้นั่น
ถ้าปะนางอยู่ผู้เดียวบ่เรียบร้อยปะนางสิให้พอปะนางเป็นคนขี้สงสาร
ปลาร้าไห่เป็นพันแท้
เออให้เป็นพันแท้เนี่ยคือตอนนี้นี่ เอฟ ซี ที่ทักเข้ามาเพื่อที่จะสั่งเสื้อหลายแฮง
อืดๆผู้ใดอ๋ออืดๆนั่นบ่
แล้วก็เพื่อที่จะโอนมาไล่ให้น้องสามสิบหกล้านนี่ก็หลายคือกัน
โอ้สามสิบหกล้าน
แม่น
แม่ยังมีคนถือหลายตัวนี้
คนถึกหลายแฮง
ไอ้ไอ้บ่ถือแต่
บ่ถึกแต่แข้งหัว
บ่ บ่ถือแต่
โพดโพลอตเตอรี่หนึ่งแปดสิบห้าใบบ่มีหกหนึ่งแปดพอใบ
ก็เขาบ่มีเนาะเขาอื่นเอาหมดแล้ว
เสียนนท์เอาไปแล้วเตยเอาไปแม่หักบุรีรัมย์เอาไป
เขาถือบ่บัดทีนี้
ถึกแล้วเนาะหกหนึ่งแปดเขา
นั่น นั่น
ผมก็พออาชิตาตีได้แต่ตัวอื่น <laughs>
บ่สิตามหมดไปจากจากใบ
พออาชิตากับบ่แม่นเป็นสิบใบบ่บ่หนึ่งแปดนั่น
นั่น
บ่มีหกหนึ่งแปดพอใบพอปันกันเอาโลดย่านแต่ข่อยได้ลื่นเนาะเพิ่นยังว่าต่อไปอีกเด้
นั่นผมบ่บัดทีนี้
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี ครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ
พุ่นน่ะเพิ่นได้คลิปเพิ่นอยู่เมื่อวาน
ฝากเบิ่งโฆษณาครับน้องอิงบอยู่ครับน้องอิงไปขอนแก่นนะครับไปงานขืนบ้านใหม่บอดนะครับแล้วก็หลังจากเสร็จงานก็จะเดินทางต่อไปมินิคอนเสิร์ตที่ระยองนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสักก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ไปขอนแก่น